สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดโต๊ะอาหารและมารยาทในการรับประทานอาหารกันค่ะ ก่อนอื่นคุณครูมีวิดีโอแนะนำให้นักเรียนดูก่อนนะคะ
อย่างนี้สิ ไทยไทย
ไทย ไทย
ผมชื่อไทยไทยครับ โอ้โห วันนี้หิวข้าวจังเลย มากินข้าวกันดีกว่า ข้าวสวยร้อนๆ กับข้าวแสนอร่อย มีทั้งไข่เจียว ปลาทูทอดผัดกระเพรา มามาเพื่อนๆ มากินข้าวกัน เอานั่ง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  โอ้โห ปลาทูทอดตัวเบ้อเริ่มเลย อ่า ใช้มือฉีกเลยดีกว่า เอ้า ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ไม่เคยเห็นคนกินของอร่อยเหรอ <laughs> นี่ก็อีกคนนึง เอ้านี่ช้อนกลางตักขึ้นมากินเลย โอ้โห เต็มปากเลย โอ้ย อร่อยอ่ะ เป็นอะไรกันนะ ไม่อร่อยเหรอ <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ เพื่อนๆ ดูเหมือนจะไม่ชอบที่ผมทำอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นผมคงจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เออ <laughs> ขอโทษ เรามากินข้าวคำน้อยๆ เคี้ยวปิดปาก แล้วก็ใช้ช้อนกลาง ดีไหม ดีสิ กินข้าวดี มีมารยาท ใครเห็นก็ชื่นชม เปล่าเปล่าเปล่า ผมไม่ได้ใช้นิ้วจะแคะฟันนะ ผมจะให้ดูนาฬิกาใหม่ต่างหากเรา อย่างนี้สิ ไทยๆ ร่วมเสริมสร้างค่านิยมที่พึงประสงค์ในสังคมไทย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
มารยาทในการรับประทานอาหารของคนไทย ครอบครัวคนไทยรับประทานอาหารพร้อมกัน วางสำรับกับข้าวไว้ตรงกลาง มารยาทในการรับประทานอาหารจึงเป็นเรื่องหนึ่งที่ผู้ใหญ่คอยอบรมเด็ก เช่น ไม่มูมมาม ไม่เคี้ยวหรือซดเสียงดัง ไม่พูดเมื่อรับประทานอาหารเต็มปาก รู้จักใช้ช้อนกลาง แม้ในท้องถิ่นรับประทานอาหารข้าวเหนียวนึ่ง ลูกหลานได้รับคำสั่งสอนให้หยิบข้าวพอคำ และเปิบข้าวอย่างเรียบร้อย การรับประทานอาหารแบบนั่งโต๊ะ ผู้ที่มาถึงโต๊ะอาหารก่อน ควรนั่งเก้าอี้ตัวที่อยู่ด้านในสุด เพื่อให้ผู้ที่มาทีหลังนั่งได้สะดวก นอกจากนี้การรับประทานอาหารแบบนั่งโต๊ะ ไม่ควรนั่งเอามือเท้าคาง หรือวางข้อศอกไว้บนโต๊ะอาหาร การรับประทานอาหารแบบนั่งพื้น ผู้หญิงจะนั่งพับเพียบ ผู้ชายจะนั่งขัดสมาธิ และไม่ควรนั่งชิดหรือห่างจากสำรับอาหารมากเกินไป เพราะจะทำให้ตักอาหารไม่สะดวก มารยาทในการรับประทานอาหาร ขณะรับประทานอาหารควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ใช้มือขวาถือช้อนและมือซ้ายถือส้อม ใช้สามนิ้วจับช้อนและส้อม สอง ควรระมัดระวังไม่ให้มีเสียงกระทบกันระหว่างช้อนกับส้อมและจานข้าว สาม ควรใช้ช้อนกลางตักอาหารมาใส่ที่จานของตนทุกครั้ง ไม่ใช้ช้อนกลางตักกับข้าวเข้าปาก สี่ ควรตักอาหารพอดีขอบช้อน ไม่ตักพูนช้อนขึ้นมา ขณะตักอาหารใส่ปาก ไม่ควรให้ช้อนกระทบกับฟัน สี่ ไม่ควรเคี้ยวอาหารเสียงดังหรือพูดขณะที่อาหารอยู่ในปากเวลาเคี้ยว ควรหุบปากแล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน หก ถ้าจำเป็นจะต้องคายเศษอาหาร ควรหันหน้าออกจากวงอาหาร แล้วใช้มือป้องปากไว้ก่อน จึงค่อยคายเศษอาหารออก ใช้กระดาษเช็ดชู่หรือผ้าเช็ดปาก ไม่ควรคายอาหารลงบนจานข้าว เจ็ด ถ้าจะไอหรือจามขณะเคี้ยว ควรหันหน้าออกจากวงอาหาร แล้วใช้กระดาษเช็ดปากหรือมือป้องไว้ก่อน แปด ขณะรับประทานอาหารควรแสดงความมีน้ำใจต่อผู้อื่น เช่น เลื่อนจานกับข้าวให้ ตักข้าวให้ รินน้ำ และควรกล่าวคำขอบคุณเมื่อได้รับจากผู้อื่น เก้า ดื่มน้ำจากแก้วที่วางทางด้านขวามือของตน เมื่อดื่มแล้ววางแก้วไว้ทางขวามือทุกครั้ง และไม่ควรใช้แก้วน้ำร่วมกับผู้อื่น สิบ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ควรเขี่ยอาหารวางไว้ข้างจาน รวบช้อนและส้อม วางคู่กันข้างจาน หรือตรงกลาง การจัดโต๊ะอาหาร การจัดอาหารเช้า Breakfast Setting อาหารเช้าส่วนมากจะเป็นอาหารเบาๆ เช่น ข้าวต้ม ชา กาแฟ นะคะ อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารก็จะมีพวกถ้วย ถ้วยกาแฟ การจัดอาหารกลางวัน Lunch Setting อาหารกลางวันนะคะ ก็จะเป็นอาหารจานเดียว อาหารจานด่วนนะคะ ก็จะมีอาหารจานหลัก แล้วก็ช้อนส้อม แก้วน้ำ การจัดอาหารมื้อค่ำ Dinner Setting ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ การจัดโต๊ะอาหาร การจัดโต๊ะอาหารที่ถูกต้องจะช่วยสร้างบรรยากาศในการรับประทานอาหารให้อร่อยขึ้น วิธีการจัดโต๊ะอาหารอย่างง่ายๆและถูกหลักทำได้ดังนี้ หนึ่ง ปูผ้าปูโต๊ะ ต้องให้ใช้ผ้าเท่ากันทุกด้าน สอง วางจาน วางตรงกลางห่างจากขอบโต๊ะหนึ่งนิ้ว สาม วางช้อน จะวางห่างจากขอบของโต๊ะหนึ่งนิ้ว วางด้านขวาของจาน สี่ การวางส้อมจะวางห่างจากขอบโต๊ะหนึ่งนิ้ว วางด้านซ้ายของจาน ห้า การวางแก้ว ควรวางเฉียงที่มุมขวาบนของจาน กิจกรรมท้ายหน่วยการเรียนรู้ เรื่องการจัดโต๊ะอาหารและมารยาทในการรับประทานอาหาร หนึ่ง ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารลงสมุดวิชาการงานอาชีพ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ สอง ให้นักเรียนวาดภาพหลักการจัดโต๊ะอาหารลงในสมุดวิชาการงานอาชีพ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ